เราต้องเลี้ยงดูตัวเองได้โดยที่ไม่เข้าไปอยู่ภายใต้กรอบของใคร เราเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน เราเริ่มจากเงินของตัวเองเนี่ยแหละ แต่ว่าเรารู้ว่าธุรกิจแบบไหนที่มันเหมาะกับการเริ่มต้นโดยที่ใช้ทุนน้อย อาทิเช่น เราบอกว่าเราเป็นธุรกิจออกแบบ สิ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่ทุนที่จะมาหมุนครั้งแรก สิ่งสำคัญที่สุดมันคือโน้ตฮาวที่อยู่ในหัว
อ้าวมาแล้วคุณผู้ชมครับ สัญญาณแจ้งเตือนพิกัดชี้เป้าธุรกิจ SME สุดปังโดยธนาคารออมสินนั่นเองนะครับ แล้วก็เห็นว่าเป็นธุรกิจที่ได้เข้าโครงการ GSB Step and Boost Up กับธนาคารออมสินด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆฮะธุรกิจนี้ แต่ว่ายังไม่บอกนะฮะว่าเราจะไปเจอธุรกิจไหนและที่ไหน ให้คุณผู้ชมตามผมไปเดี๋ยวนี้เลยดีกว่านะฮะพี่ฮะพี่ถ้าพร้อมแล้วพี่แบบเหยียบมิดได้เลยนะฮะผมอยากจะไปถึงแล้วไปเลยครับพี่ โอ้โหคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเป็นอาคารที่สวยงามแล้วก็รายล้อมด้วยสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่านะฮะว่าเราจะเจอกับธุรกิจอะไรในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราพากันมาที่สภาวิศวกรนะฮะเป็นตึกที่สวยงามมากๆนะฮะแล้วก็รายล้อมด้วยธรรมชาติสีเขียวสดชื่นแจ่มใสใจกลางย่านลาดพร้าวเลยนะครับซึ่งตึกนี้ครับดีไซน์โดย Ativich Design Studio และก็ทีม AATT N8A นั่นเองนะฮะข้างๆผมฮะยืนหล่อๆอยู่ตรงนี้คุณวิทย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณไทยครับ
นี่นะฮะเป็นยังไงฮะคุณวิทย์ ตึกนี้สวยงามแล้วก็มีรายล้อมด้วยธรรมชาติสีเขียวคุณออกแบบถูกไหมฮะ
ใช่พวกเราออกแบบแล้วก็มีทีมงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบอาคารแห่งนี้
ผมทราบมาว่าคุณสามารถที่จะออกแบบสถาปัตยกรรมต่างๆนะฮะบ้านตึกอาคารต่างๆเนี่ยให้มีคุณค่ามากกว่าเรื่องของงบประมาณจริงเหรอ
เรามองว่างานออกแบบนอกจากงานสถาปัตยกรรมอะครับ เรายังเน้นไปในเรื่องของการออกแบบประสบการณ์ เราพยายามมองหาว่าจริง ๆ แล้วคุณค่าของของจริง ๆ ที่ ลูกค้าต้องการ หรือว่าผู้ใช้งานต้องการเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเรานำสิ่งนั้นมาปรุงใหม่ครับ แล้วเราค่อยสอดด้วยงบประมาณที่จำกัดเข้าไป
ครับ
เราเลยได้ solution ของงานออกแบบที่มันแตกต่างจากงานออกแบบสถาปัตยกรรมแบบทั่วไป อย่างที่คุณไทยเห็นในอาคารแห่งนี้
อย่างนี้แปลว่าถ้าสมมติว่าผมเนี่ยมีฝันนะสมมติบ้านผมในฝันอยู่ประมาณแบบสัก30 ล้าน ผมมีงบอยู่10 ล้านเนี้ย
ครับ
คุณวิทย์จัดการให้ได้ไหม
วิทย์สามารถหาวิธีให้คุณไทยรู้สึกว่าเหมือนได้บ้านเบอร์นั้นได้
ไอ้ยะไม่ธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลยชนะการออกแบบตึกนี้
ใช่จริงๆตึกนี้เรามีงบประมาณที่จำกัดมากๆนะครับมันคือโจทย์ของการออกแบบอาคารองค์กรสาธารณะหรือองค์กรอิสระแบบรัฐธรรมดาเลย
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราจัดการก็คือเรา
ครับ
manage budget ได้ดี แล้วเราใช้แนวคิดในการออกแบบที่แตกต่าง เราสร้างพื้นที่ที่เป็นจากอาคารรัฐราชการปกติ ให้กลายเป็นอาคารสาธารณะที่ให้ทุกคนเข้ามาใช้ได้เป็นมิตรกับเมือง
ครับ
ชุมชนข้างๆเข้ามานั่งเล่นห้องสมุดเข้ามาอ่านหนังสือ ทุกคนเข้ามาใช้งานได้
ครับ
ด้วยงบประมาณเดิมเลยครับที่เราจัดการได้
คุณผู้ชมครับความน่าสนใจยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราไปหาที่เงียบๆห้องสวยๆนั่งคุยกันต่อดีกว่าคุณวิทย์นะฮะ เชิญแนะนำเลยครับ ถามหน่อยว่า Ativich Design Studio เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
ตัวแบรนด์อติวิทย์เองอะครับมีแบ่งย่อยเป็น2แบรนด์
ครับ
แบรนด์หลักคือฝั่งที่เป็น Design Studio ตัวนี้เรายังเน้นออกแบบงานสถาปัตยกรรมอยู่เป็นหลัก
อืม
แต่เราอาจจะมีงานออกแบบที่เป็นสเกลอื่นๆบ้าง เช่นงานออกแบบผลิตภัณฑ์งานออกแบบ graphic design งานออกแบบ interior design ในบางโปรเจกต์ที่เรามองว่ามันเป็นงานเชิงประสบการณ์ ส่วนนี้ครับเราก็จะเน้น key เดิมก็คือการใช้ประสบการณ์
ครับ
นำการออกแบบกายภาพ ก่อนที่เราจะได้ deliver ผลงานที่มีความใหม่ มีความ fresh idea ให้กับลูกค้า
ครับ
ส่วนอีกขาหนึ่งครับเราเป็น Ativich Designated Service โดยเฉพาะ ในส่วนนี้เนี่ยเราเน้นเอาความรู้ความสามารถเฉพาะทางด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้าน หมู่บ้าน โครงการจัดสรรคอนโดมิเนียม พวกนี้ครับเรามีองค์ความรู้ที่เรามีโน้ตฮาวอยู่เบื้องหลัง
ครับ
ที่จะช่วยให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ ที่จะเป็นโครงการหมู่บ้านเพิ่งเริ่มต้น หรือเป็นโครงการที่เคยขายแล้ว หรือมีปัญหาหรือต้องการวิธีการแก้ปัญหาในการ flow หมู่บ้านใหม่
ครับ
เราก็จะมี service ตรงนี้ดูแลตั้งแต่ต้นทางยันไปถึงปลายทาง แล้วก็มี partner ในการช่วย
เท่ากับว่าลูกค้าที่มาจ้างคุณเนี่ยถ้าไม่มีความรู้อะไรเลย
ครับ
คุณสามารถจะ one stop service ตรงนั้นได้
เราตั้งใจให้เป็นแบบนั้น
ครบวงจรตรงนั้นได้เลย
ใช่แต่เราแนะนำด้วยความแฟร์
อ่า
เราพูด fact กับลูกค้า เราคุยด้วยเหตุด้วยผลกัน
ครับ
แล้วเราแนะนำผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจเนื้องานตรงนี้จริงๆ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงคุณเริ่มต้นงานนี้ได้ยังไง
เราเริ่มจากการอยู่ในบริษัทสถาปนิก 49 แล้วเราก็มีประสบการณ์ไปทำงานกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นรายใหญ่เลย
อืม
เรามีโอกาสที่จะสะสมประสบการณ์เทคนิคต่างๆ หรือรวมถึงมุมมองที่แตกต่างกันของทั้งฝั่งที่เป็นผู้ออกแบบ
ครับ
ฝั่งที่เป็นลูกค้า ฝั่งที่เป็นผู้ประกอบการ ไอ้ส่วนนี้ครับเป็นจุดแรกที่ทำให้เราเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็น Ativich ขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามีความโชคดี
ครับ
ที่ไอเดียของเราเนี่ยในช่วงที่เราเพิ่งเริ่ม stand alone ขึ้นมาจริงๆเนี่ยไอเดียของเราได้รับการคัดเลือกจากทางสภาวิศวกรซึ่งเป็นอาคารหลังนี้เนี่ยแหละให้ก่อสร้างจริง
อืม
แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้อง
ครับ
run บริษัทขึ้นมาจริงๆ เพื่อที่จะ run ทั้งโปรเจกต์หลักและ run ทั้งโปรเจกต์อื่นๆให้มันเป็น
อ๋อ
business จริงๆ
คุณผู้ชมครับคุณอติวิทย์เนี่ยเป็นอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ได้เข้าโครงการ GSB Step and Boost Up กับธนาคารออมสินด้วยและได้ประโยชน์ยังไงกับโครงการนี้บ้าง
จริงๆ GSB Step and Boost Up เป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับสำหรับผู้ประกอบการรายเล็กหรือ
ครับ
SME ที่กำลังเริ่มต้นใหม่ วิทย์ได้ความรู้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านการทำธุรกิจความรู้ด้านการจัดการหลังบ้าน
ครับ
รวมถึงเครื่องมือในการที่เราจัดการมัน
อืม
ตรงนี้เป็นตัวที่เสริมพลังให้กับเรา
ครับ
ในการที่เราจะดำเนินธุรกิจต่อไป แม้ว่าเราจะเริ่มต้นคนเดียวก็ตาม
แล้วก็เรื่องของเงินทุนครับเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ต้องยอมรับว่าการที่ธนาคารออมสินมีทีมที่ปรึกษาที่จะช่วยดูแลเรื่องการทำธุรกิจ การวางบริหารจัดการทางการเงิน เป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยสำหรับเรื่องการเงินครับ
ครับ
การที่มีเงินหมุนเวียน การที่มีเรื่องกระแสเงินสด เราจำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่ช่วย support เรื่องนี้ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถคว้าโอกาสงานได้ ทันทีที่เราต้องพร้อมและทันทีที่เราต้องทำ
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสนั้น เราจะเสียโอกาสนั้นไป ซึ่งทางธนาคารออมสินก็มีทีมที่ปรึกษาสินเชื่อธุรกิจและ SME
ครับ
ที่พร้อมจะสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ให้เติบโตได้อย่างมั่นคง
โอ้แน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเรื่องของธุรกิจเนี่ยนะฮะหลายๆคนก็มีแผนอยู่ในหัวเจ๋งๆปังๆทั้งนั้นเลยแต่อาจจะขาดเรื่องของที่ปรึกษาแล้วก็เรื่องของเงินทุนนะครับธนาคารออมสินครับพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการ SME และ SME Startup นะครับเพื่อยกระดับมาตรฐานธุรกิจ SME ไทยสู่มาตรฐานสากลนั่นเองนะฮะจะได้ปังๆอย่างคุณอติวิทย์ดีไซน์สตูดิโอนั่นเองนะฮะ
ครับ
ถ้าสนใจนะคุณผู้ชมครับสามารถติดต่อขอคำปรึกษาได้ที่ธนาคารออมสินทุกๆสาขาเลยนะฮะหรือว่าเข้าไปสอบถามรวมถึงศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิทย์มากๆนะฮะที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้ผมแล้วก็คุณผู้ชมได้รับรู้กันในวันนี้นะฮะขอบคุณมากๆครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับชี้เป้าธุรกิจ SME สุดปังโดยธนาคารออมสิน EP ต่อไปเราจะพาไปที่ไหนไปเจอธุรกิจอะไรและมีความน่าสนใจยังไงติดตามกันให้ดีนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม